สวัสดีครับผมนาย MAIYASIT WISUTKONGKAMON วันนี้ผมจะมาทดลองดูการทำงานของ โอ เอส ในการทำ scheduling นะครับ ครับ โดยในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะทำการโหลดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ ครับ โปรแกรมเราก็จะมีชื่อว่า for next loop นะครับ แล้วก็เราจะทำการสร้าง process ขึ้นมา หนึ่ง process ครับ หลังจากที่เราสร้าง process ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าจะมีส่วนของ พี ไอ ดี นะครับ ซึ่งจะเป็น process ไอ ดี แล้วก็ name ก็คือชื่อของ process นะครับ ก็คือ for next loop แล้วก็มี state memory priority นะครับ แล้วก็มี burst นะครับ มี swap แล้วก็มี pname ครับ ก็คือชื่อของ process ครับ ซี พี ยู แล้วก็ พี พี ไอ ดี ครับ พี พี ไอ ดี นี้ก็จะเป็น parent พี ไอ ดี นะครับหลังจากที่เราสร้าง process ขึ้นมาแล้วเนี่ย ไอ้ process ตัวเนี้ยมันก็จะมาอยู่ในส่วนของ ready process queue นะครับ ซึ่งก็จะเป็นส่วนของโปรแกรมที่รอการทำงานครับ ก็คือพร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็จะกดทำการ start เข้าไปครับ หลังจากที่เรากด start เนี่ย ไอ้ส่วนของโปรแกรมของ process ตรงนี้เนี่ย มันก็จะย้ายขึ้นมาอยู่ตรง running process ครับ แล้วก็รอจนกว่าโปรแกรมจะ เอ้ย รอจนกว่า process จะทำงานเสร็จครับ ครับ หลังจากที่โปรแกรมเนี่ยทำงานเสร็จครับ ก็จะเห็นได้ว่าโปรแกรมเนี่ยมันก็จะ process เนี่ยก็จะถูก terminate ไปเองนะครับ แล้วก็เราจะมาดูที่ view log นะครับ เราสังเกตเห็นได้ว่า view log ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเอ่อ process waiting time เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหก second นะครับ เรากด clear ก่อนนะครับ แล้วก็ขั้นต่อมาเนี่ยเราจะมาลองทำการใช้ scheduler ที่เป็น first come first serve นะครับ เราก็คลิกเลือกที่ first come first first serve ครับ แล้วก็สร้าง process ขึ้นมา สอง ตัวครับ หลังจากที่เราสร้าง process ขึ้นมา สอง ตัวแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำการ start ครับ ครับ หลังจากที่เรากด start เนี่ย ไอตัว process ที่เป็น process หนึ่ง ก็จะขึ้นมาทำงานครับ แล้ว process สอง ก็จะอยู่ตรงส่วนของ ready process เพื่อรอทำการทำงานต่อไปครับ แล้วก็เมื่อ process ที่หนึ่งเนี่ยทำงานเสร็จครับ process สองที่อยู่ตรง ready เนี่ยก็จะขึ้นมาทำงานต่อครับ ซึ่งการทำงานของเอ่อ scheduler แบบ first come first serve ก็คือ process ที่มาก่อนก็จะได้เข้าทำงานก่อนครับ แล้วเมื่อ process ทำงานเสร็จเนี่ยก็จะ terminate ตัวเองออกไปครับ ครับขั้นต่อมาเราจะมาลองทำการใช้ scheduler ที่เป็น non preemptive นะครับ โดยเราจะเลือกที่ shortest job first นะครับ แล้วก็เลือกเป็น non preemptive ครับ ตรงนี้เราจะสร้าง process ขึ้นมาใหม่นะครับ สี่ ตัวด้วยกันครับ ซึ่งตัวแรกเนี่ยเราจะให้ priority มันเท่ากับ สาม ครับ แล้วก็ตัวที่ สอง ให้เป็น สี่ ครับ ตัวที่ สาม ให้เป็น สอง ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น priority สาม ครับ เอ่อ ขอเอาใหม่ครับ ตัวแรกเป็น สาม ครับ ตัวที่ สอง เป็น สอง ตัวที่ สาม เป็น สี่ แล้วก็ตัวที่ สี่ เป็น สาม ครับ หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทำการ start ครับ เมื่อเรากด start เนี่ยเอ่อ process หนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นไปทำงานครับ เอ่อ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ย priority เป็น สาม นะครับ แล้วก็ตัว process สอง เนี่ย priority เป็น สอง ครับ ซึ่งตามจริงแล้วเนี่ย เอ่อ priority ที่เป็น สอง เนี่ย ควรจะขึ้นไปทำงานก่อนนะครับ เพราะว่ามี priority ที่น้อยกว่านะครับ แต่ว่าเราเลือกทำการ scheduler แบบ non preemptive นะครับ มันก็เลย สาม ขึ้นไปทำงานก่อนนะครับ เมื่อเอ่อ process ที่ หนึ่ง ทำงานเสร็จครับ process ที่ สอง ก็จะขึ้นไปทำงานต่อเลยครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น priority สอง นะครับ แล้วก็เมื่อ สองทำเสร็จก็จะเป็น process สาม ที่เป็น priority สี่ นะครับ ก็จะทำงานกันตามลำดับนะครับ ก็รอจนกว่าโปรแกรมจะทำงานจนจบแล้วก็ terminate ตัวเองครับ ขออภัยครับ เอ่อ process ครับ หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วครับ เราก็จะมาแวะดู view log กันสักแป๊บหนึ่งครับ จะเห็นได้ว่า average process waiting time เนี่ยเป็น สามสิบสี่จุดหกสอง second นะครับ จะเห็นได้ว่าเอ่อ average เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาครับ เราจะเลือกมาเป็นแบบ round robin นะครับ โดย time ticks เนี่ยเราจะเลือกเป็น สิบ นะครับ แล้วก็เป็น non preemptive นะครับ คราวนี้เราจะสร้าง process ขึ้นมาด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะครับ แต่ว่ารอบนี้จะไม่มี priority นะครับ ก็คือ priority จะเท่ากันหมดครับ หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำการกด run นะครับ กด start แล้วก็รอเป็นระยะเวลา สอง วินาทีครับ แล้วก็กด suspend ครับ หลังจากที่เรากด suspend แล้วเนี่ย เราจะมาคลิกเลือกดูที่ process ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อย่างนี้แล้วก็กด show พี ซี บี ครับ ทีนี้เราจะมาดูที่ค่า พี ซี บี นะครับ ซึ่งค่า พี ซี ค่า พี ซี บี เนี่ยก็จะเก็บพวก information ต่างๆของ process ไว้นะครับ โดยไอตัวที่เราจะมาโฟกัสกันก็คือตัว พี ซี register นะครับ พี ซี register เนี่ยก็จะเป็นตัวแปรที่เอาไว้เก็บคำสั่งนะครับที่จะทำต่อไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเลข ห้าสิบสาม ครับ ซึ่งเลข ห้าสิบสาม เนี่ยก็จะเป็นคำสั่งชุดต่อไปนะครับที่มันจะทำงานนะครับ ดังนั้นถ้าสมมติว่า process นี้ขึ้นไปทำงานเนี่ยก็คือ พี ซี บี ก็จะมาเอ่อ พี ซี ก็จะมาชี้ที่ ห้าสิบสาม ก็คือคำสั่งของตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมากด resume ครับ เพื่อให้โปรแกรมทำงานต่อครับ อ๋อ ผมลืมนะครับ เอ่อ ขอโชว์ พี ซี บี อีกรอบนะครับ ซึ่งไอข้อมูลในเนี้ยตัวที่สำคัญนะครับ ก็จะมีเป็นพวก process ไอ ดี นะครับ แล้วก็มี priority ครับ มี burst time อะไรพวกนี้ครับ burst time เนี่ยก็จะเป็นระยะเวลา average burst time ก็คือระยะเวลาที่มันใช้ทำนะครับ ส่วน priority เนี่ยก็เป็นลำดับความสำคัญของ process นี้นะครับ process state นะครับ ก็คือเป็น status ที่บอกว่ามันอยู่ในสถานะอะไรครับ ซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ใน ready นะครับ แล้วก็กด resume ให้มันทำงานจนจบครับ ตอนนี้มันทำงานวนลูปนะครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ แล้วก็รอสักครู่จนกว่ามันจะทำงานจนเสร็จนะครับ สำหรับไอตัว round robin ตัวนี้เนี่ยก็คือ ใช่หรือเปล่า สำหรับ round robin เนี่ย การทำงานของมันก็คือมันจะแบ่งออกเป็นบล็อกๆนะครับ ซึ่ง process หนึ่งเนี่ยเข้ามาทำงาน มันก็จะทำงานเป็นระยะเวลาเท่ากับ time ticks ของเรานะครับ แล้วก็จะสลับไปทำอีก process หนึ่งไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ จะสังเกตได้จากตรง running process ตรงนี้ครับ ที่มันจะทำงานเป็น process หนึ่งสลับเป็น process สอง แล้วก็สลับเป็น process สาม กันไปอย่างนี้เรื่อยๆ จนกว่าทุก process จะทำงานจนเสร็จนะครับ ซึ่งระยะเวลาที่มันสลับก็คือเท่ากับ สิบ ticks ตรงนี้นะครับ ที่เราตั้งค่าไว้เป็น time quantum นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่จนกว่าโปรแกรมจะทำงานเสร็จนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราจะทำการทดลอง round robin เป็นแบบ preemptive นะครับ ทีนี้เราจะสร้าง process ขึ้นมา สอง ตัวนะครับ คือมี priority เป็น สอง ครับ แล้วก็ priority เป็น สาม หลังจากนี้เราจะกด start นะครับ แล้วระหว่างที่มันทำงานเนี่ย เราจะเพิ่ม process เข้าไป หนึ่ง ตัวนะครับ โดยจะกำหนดให้ priority เป็น หนึ่ง นะครับ ตอนนี้การทำงานเนี่ย ก็จะทำงาน priority สอง นะครับ แล้วเราจะเพิ่ม priority ที่เป็น หนึ่ง เข้าไปนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า priority สอง ครับ จะเข้ามาอยู่ตรง ready queue นะครับ แล้วก็ไอ้ process สาม เนี่ย ที่เป็น priority เป็น หนึ่ง เนี่ย จะเข้ามาทำงานแทนตรงนี้ครับ แล้วไอ้ตัว process สาม เนี่ย ก็จะทำงานจนเสร็จกระบวนการนะครับ โดยที่จะไม่สลับเข้ามาทำไอ้ process สอง กับ เอ่อ process หนึ่ง กับ process สอง นะครับ ครับ การทดลองสุดท้ายเนี่ยเราก็จะทำการทดลองของนะสามสองหนึ่ง take take ครับ แล้วก็การทดลองสุดท้ายเนี่ยเราจะเปลี่ยนมาเป็น first come first serve อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการ create process ขึ้นมา สอง ตัวนะครับ เอ่อเดี๋ยว priority เนี่ยขอเซตเป็น default เป็น สาม ครับ แล้วก็สร้างขึ้นมา สอง ตัวครับ จากนั้นเราจะกด start นะครับ เลือก wait time เนี่ยเป็น สิบ นะครับ แล้วก็เราจะกด wait ในขณะที่ process หนึ่งกำลังทำงานอยู่นะครับ เมื่อเรากดเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่า process หนึ่งที่เมื่อกี้ทำงานอยู่ตรงนี้เนี่ยถูกย้ายมาอยู่ที่ waiting นะครับ แล้วมันจะอยู่ตรงนี้เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ ตามที่เราตั้งไว้ เมื่อมันครบ สิบ เนี่ย มันก็จะย้ายมาอยู่ตรง ready process นะครับ เพื่อรอทำงานต่อไปนะครับ ตอนนี้ในส่วนของ running เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ process สอง นะครับ ซึ่ง process สอง เนี่ยก็จะทำงานจนจบโปรแกรมนะครับ process หนึ่ง ถึงจะได้เข้าไปทำงานต่อนะครับ หลังจากที่ process สอง ทำงานเสร็จเนี่ย process หนึ่ง ก็จะเข้าไปทำงานต่อ แล้วก็จะทำงานจนเสร็จโปรแกรมก็จะ terminate ตัวเองนะครับ ครับ หลังจากที่มัน terminate ตัวเองไปแล้วเนี่ย เราก็จะมาดู view log กันครับ view log ตรงนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลตามนี้นะครับ แล้วก็เราจะสังเกตเห็นได้ว่า average process waiting time ก็คือ เก้า sec นะครับ ครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ กดกดหยุดไงวะ
ก็กดหยุดปกติอันนั้นท้ายคลิปไม่ต้องเท่ากันก็ได้เดี๋ยวไปตัดเอา
โอเค
เอ้ามันกดเหมือนเดิม
เอา